เอาละบวง
สบายดีพี่ปานาบสมองสบอน ก็พอก็สองเอินคือกับพี่น้อง ยามบ่ายบ่ายสอง
มาสวยด้วย
พอดี
สองละบ่อย่างนี้สองโมงละ
แมนสองโมง
กระลง
อืมว่าสิสุดหอนๆประเด็นเดียวพี่น้องเลย
มันหอดเลย ว่าสิชอบต้มเป็ดมันหอนบ่
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันได้อต้มเป็ด สวัสดีป่าลุง
สบายดีมากินข้าวนำกันเด้อ
หมอเจ้าก็นั่งดีๆนี่ก็แม่
ว่าสิ ได้กินนี่กับโอ้ยนั่งทำไมนอนก็รับ
อย่าไปใครนะใครตาม
นึ่งข้าวบ่คือหึง นึ่งข้าวเออ
สองหัว
ข้าวสองหวด มึงเขาก็จะมาจะข้าวสิ
จงเมียในปูมึงเลยนี่
เนี่ยเรามาแล้วเราไปเก็บผักโอ้ยแล้วแนวมันคัก
แล้วไปเก็บผักบ่
เออ นั่งถ่ายคลิปขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมา
ถ้าบักเขียวดิ
จางบ่
นี่มันอยากมีก็มันอยากเก็บกะเงินซื้อโทรศัพท์ไปให้อ้ายเฮ็ดให้
จงไว้ผู้ใดแหละ
เออ
ตัวนี้นี่
ถ่ายคลิป
พ่อ ก็สิผ่าน
ขึ้นได้ไหมเฮ้ยตัวบ่กินบ่
จะว่าอีหยัง
แหละเธอ
อะไร
มันบ่อยแล่นนะกิน
เขาเบิ่งเขาเห็ดนะเฮ้ยเพิ่นบ่อีเล่นนะซื้อเงินซื้อโทรศัพท์หมื่นกว่ายังย่าเลย
จางบ่เฮ้ย
อันนี้นะเขาบ่ให้คนศีรษะเห็ด
บ่สิผ่านนี่แหละแต่ละมื้อบ่ได้อยู่เฮือนนะ
มัวพี่น้องเอ้ยกันมัวก็กราบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
พาไปหาน่ะหานี่
ให้ได้ก็มีเงินซื้อโทรศัพท์เป็นยังวะ
หาหาใหม่เนาะ
ตายกินนี่แห้งค่ะ
ไปหายังก็ตาม
เฮ็ดก็กิน
ขนมนี่ไปหาแต่ละมื้อ
ถ้าห้าบ่ทันเอากับน้องเพิ่นยังให้หาตังค์สอง
ไปหาทำไมไล่
อีนี่เนี่ยมันสิผ่านได้อยู่พอ มันมีรายชื่อของเขาเลย
มึงก็เด้ ลงเงินตึงแฮในน้องเอาแฮใหญ่ๆโลด
เขาคือคน
เยอะกว่าไงก็หาที่พัน แบบนี้หาเยอะ
เออมึงตึกจนเมื่อยมึงบ่ได้ดอกกลัว
สอนกุ้งเนอะ
แพ้แล้วน่ะ
หาไม่รอนแล้วไม่รอน
ผู้บ่อย่าง
บ่ลงน้ำละ
หายใจอีพ่อน่ะลูก
บ่ยากเราบ่เผ็ด
อีพ่อบ่อยากนั่งเลย
พอตัวลงไปเรียกปังสีแกแหงไป
ไกลลูกแล้วลงน้ำ
หรือว่า
จะวิ่ง
หรือว่าตัวสิลงน้ำบ่เฮ้ย
แถวบ่มียิงไปยิงมาทางนี้ก็ไปยิงไปใส่กล่องแน่แถวบ่มี
แขวไปตากแดดว่าค่ะ
ฮะ
ท้าว่าแขวต้องไป
สบายดีป้าลุงนะ น้อง สบายดีป้าลุงกันได้ขนมกินนะ
อืมก็ดีมาลูก
เนี่ยได้ขนมกินนะฮะ
สบายดีลูกบ๊ายบาย
สบายดีไว้
อืม
สบายดี
แขวไปตากแดดมอวะ
เป็นไปไม่ลูกละ
เออกินนะ สบายดีป้าลุง
หมออาย
ไปไป
อย่าสีอายไปบอกให้อื่นยังบอกได้
อะไร อืมแต่ก็เรานี่เก่งกระดอก มันเก่งแล้วมันจักมัน
เดี๋ยวเขามาให้ถ่ายกันเลยให้เขาแพงเด็กหน่อย
มันพอเห็น
พี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องเอิญถ่ายคลิป
พอกันหน้าไทย
แล้วนะทั้งนี้นั่น
เบิ่ง
กินปลาปลาเลยต้มเป็ดมาละเป็ดนี่
อี โหลดหุ่นช่วงนี้
ก็จิจงก็จิจงตีนมันไว้ให้
แนวมาก
หัวมันผัดบ่เห็น
เล็บมีหัว
น่ะเป็ดบ่มีหัวพร้อมจังตายเลย
จักกูได้เชื่องแม่หัวมันจะแค่นี้แหละ
มันก็กด
หาย
เฮ้ยมอนหน่อยไป
เฮ้ยตัวหนังน่าจะหันหนังหันหนาไปไหนกัน
มันมันบ่เคย
ยังไรก็หันหนาค่ะ
มันจะหนังเวลาคนนะแค่ เนาะ
มันก็เลยไปเฮ้ยมอนหน่อยไปเจียงรัน โมได้กว่า
มึงว่ามึงว่าเป็นมึงมีเอฟซีมึงสิผ่านไปแบบนี้เป็นเห็น แค่นี้ไปกูมึงไหนคลิปถ่ายคลิปก็เบิ่ง
อะไรเรื่องใจสิ
กินหลายคนยิ้มยิ้มยิ้ม ขาวสามหัวจะบอกหรือสามหรือสอง
เครื่องมือ
หัว
ไทยคือบอกตอบมันบอกเป็นทำไมเนาะ
น้อย
คือไทยมันบอก
มีเด็ก มีเด็กหน่อยนี่
บ่เป็นเลย
มีเด็กหน่อยนี่เขานี่แม่งผ่านได้มันบอกเป็น
ไอ้มูน้ำตาน้ำตามันหลุดแต่มันหลุดก่อน
เฮ้ยคือบ่ขึ้นกินข้าวเดี๋ยวนี้นะ
มันบอกที่แบบยังไงถึงเนาะ มีเด็กหน่อยแล้วเขาอีกตัวนึง
นอนสี่คนผู้หาคนพุ่นนะ
โทรศัพท์กูแพงตรงนี้กูมือ
สามคน
เก้าพันปลาย
บ่ฮอนนู่นใช่
ใช่ไหน
มันไม่บอกหน่อยๆนี่
คือเครื่องบดี
มันถึงเขาขอบ้านเบิด
เออ เฉพาะถามหมอนอนหน้าหรือนอนบ้านถามนอนนะหมอว่ะพ่อกับแม่นะคะนอนบ้าน เออ
เที่ยวก็แล้วแต่ก่อนยามมันขายเก่าหายก็เฮ็ด มันผ่านบ่ได้ยากแบบขึ้นมันก็เลยขึ้นมา
นี่สักคนแล้วเขาคนแบบว่า
ไปหาอ่ะ เอาบ่พี่
เที่ยวหาเราเลยแล้วเป็น
เอาเที่ยวเที่ยว
ไปเลยแหล้ว
ได้นั่นได้นี่แล้วก็เอาไปผากให้
ไปคู่มือกันให้
สอน
เงินเลย
สอน
ยังบอก
อืม หาเงิน
ที่ห่อมันแวบ
เขาเขาห่อนบ่เฮ้ย
ตัวแวบ เป็นตัวที่ห่อเนาะ
เหนียวสิมาหยิบใส่ แซ่บบ่
เถ่านี่
นี่จะบอก
ยามแรงก็จะมาเหาะนี่ เอ้ายังอันนี้เขานี่
อยู่ขาวเลยบอกปาก
เพราะว่าพ้นจะตกนะ
รถคู่
สิแห้งนะเขาว่า
มันบอกกันจุ๊บมือของคนบตกจะมาอยู่
อันเขาเขาฝนด้วยเนาะฝนของเขาพายุเขาเวียดนามกับจีนได้
อืม
แทนบตีนเป็น
อ่าเวียดนาม
ดำใช่ไหม
แล้วว่าสิหอนเฮา
ใจมันจะมู
ให้แหเอามาให้เห็นเลย
มันคือห่อนมากอยู่บ่เนาะ
หอนเขาบอกอยู่ว่ามันสิหอนเฮาให้มันจะว่ามันขึ้นมันหอนนะ
เวียดนามตอนใต้เขาจักตอนใต้
นี่
เอาหน่อยไหม
จะซ้ำนี่เลยนี่
อันก็เขาเวียนแล้วบ่อยากแห้ง
เป็นยัง
มันขอไปเลย
ซ้ำนี่แล้วหอดก็ได้
ตกเลย
ตกโคตรแรงอ่ะซื่อๆข้างหน้า
อืม
หอนเอา
แม่ว่าจะข้างหมอลวกเข็ม
เป็นพักยาตับเอาไปเนาะ
ซื้อมัน
เศร้าที่ตายละ
มัวลูกอีอย่างนี้นะ
ชักงัว
กินนั่นยาเลื่อนก่อนนะก็เงาเลยนะสองมือ
มันเป็นตุ่ม
ได้จังว่าแต่ละปีบ่เคยเห็นสิเป็นเนาะบ่เคยเพาะเบ้อ
มาแล้วจังว่าซักว่าเดี๋ยวจะให้กระจายเงินเขาว่านี่
เขาเพื่อคอยกันก็ได้ถึงตัว
บัดนี้พัดไปซื้อยาได้เบิดได้ได้สามร้อยนี่
อยากกระแพงซื้อมาอยู่
ยาแก้แพ้ที่มันกินอยู่ร้านก่อนนะกินยาแก้แพ้น้ำแดงมันยังเศร้างัวร้านก่อนเอาใส่ไข่
แม่จะเข้าไปซื้อ
ถ้ามันกินข้าวก็เอาใส่ข้าว
ให้กินไปได้หน่อยเจ็บแบบนี้
กล้าสุดเจ้านะเบิดเท่านี้
ม่วงซุกก็เอาใส่มะม่วงซุก
มันสิพ่อติพ่อหน้าติ
ยุ่มเหนือ
อ๋อ
ยุ่มตาตาน้ำตา
ให้มาพ่อกับลูกเอาแล้วมาลุม
ลกเอาเลยแล้วมัวลุ่มน่ะ
ไปเลยเราดำเล็ก
ล่านะ
จ้ะมันสิพ่อหน้าบ่ยืนเลย
อืมเขาเจ้าเขายังไงเนาะ
เขาเจ้ากันนั่ง
เจ้าเล่นตาถึง
อยู่ไสอยู่บ้าน
ใส่ลายเขาจะใส่พอได้หู
ใส่เพื่อนในเดี๋ยวนี้
โอ้เขาแพงบ่เป็นหยัง
อืมเขาเจ้าเป็นราคาโลสี่พันข้าวเหนียวนะ
ใช่แล้วคนอย่างนี้
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเจ้าเหนียวนะข้าวเจ้าเปลือกนะ
ใช่เลยแล้วนี่แกมึง
อันมัน
แกก็กะเลย
มันบ่ได้คือข้าวเหนียว
มันเบาบ่
บ่มันบ่หมากได้เขาบ่หมาก
อืมเขาบ่ได้ลาย
ใช่รถเขาเขาหน้าคือได้รถสอบนี่ข้าวเหนียวนี่ไปใส่ข้าวเจ้าบ่ได้ได้แปดสิบโล
โอ้ลุดลงเนาะ
ห้วยเฮ้ยคืออิ่มไว้แท้
ไม่ไหวไม่ไหวอยาก
หิวข้าวเลย
บ่หิวมาวางมันบ่กินบ่อิ่ม
คันบ่หิว
ก็จะเฮาโอ้โอยแล้วเธอว่า
คันมันหิวนะมันมาวนแถวครัวแล้ว
ไปเอาไม่หยอด
เป็นประมาณ
เอาไม่หอดไปว่ะจ้ะ
เฮ็ดไว้พ่อเลยเฮ็ดไว้พ่อเลย
บอกให้อ้ายไปเอามันเงาะ
เอาว่าได้ขีดน้
มื้อแล้วผัดยะ
ยิงเขียวอยู่ยิงเขียวอยู่
ผู้บ่าวน้อยเขียวว่องอ้ำ
ว่องนะ
ชื่อหยังเกาะ
ว่องเตอร์เหียน
ชื่อต้อม
เหียนได้หรอไม่แม่แค่ว่องได้หรอ
อืม
เรียน
ตามหม้อเสียไปเส้นไปตากแดด
มัว
เตอร์เขา
โอ้ย นะ
มันก็จะไปตลาดตากแดดตัวว่าตากกินน้ำร้อนแล้วมันหักมันเหี่ยใส่ แต่ แต่ตะแคงแม่นะ เงี้ยอยู่
มากินหน่อยเด้อเฮ้ยน่ะ
ก็จะมาเถ่าแต่บ่เนาะ มันสิตกมาเล่นมือแรง
อันแดดแดดนี่นี่แล้วดำอยู่บ้านนะ
ตกซะบ่อยากสูบน้ำแล้วเลยเนาะ
ให้หนึ่งนะห้าวน่ะได้ขาวห่มอยู่ซิบเทื่อ
ตกน้ำแล้วเลย
ตกตกมึงเอาแล้วมันตกล่มขอบคุณมากอ่ะ
กูก็บ่เอาได้ขอย่าน
คืนนี่ก็ยังอยากล่มบ่เห็นบ่
ลาเลยพี่น้องเอ้ยคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอินพี่น้องจ้า
เฒ่ายังเนาะ ตื่นมา
ผิดพลาดหยังก็กราบขอโทษขออภัยคลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย